พระสูตรปริทรรศน์ ตอนที่ หก บทสรุปแห่งการสดับฟัง เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอนำธรรมะเรื่อง บทสรุปแห่งการสดับฟัง เสียงเดียวกันที่ก้องกังวานในสองระดับ มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง นับเป็นบทอวสานแห่งมหาคัมภีร์ที่เราได้ย้อนกลับไปสู่รากเหง้า คือคลังแห่งพระสัทธรรม เราได้เริ่มต้นการเดินทางโดยการเปิดคลังแห่งพระธรรมทั้งสอง คืออาคมนิกายของฝ่ายเถรวาท และมหาไวยปุลยสูตรของฝ่ายมหายาน เราได้เข้าไปสำรวจแผนที่การปฏิบัติอันเป็นขั้นเป็นตอนในมหาสติปัฏฐานสูตร ได้สัมผัสกับปัญญาอันคมกริบดุจเพชรในวัชรสูตร ได้ซาบซึ้งในมหากรุณาและอุบายโกศลในสัทธรรมปุณฑรีกสูตร และได้ตื่นตาตื่นใจไปกับภูมิปัญญาของฆราวาสผู้บรรลุธรรมในวิมลเกียรตินิเทศสูตร บัดนี้เมื่อเราได้มายืนอยู่ณปลายทาง และมองย้อนกลับไป เราจะสรุปการเดินทางกลับสู่พระโอษฐ์ครั้งนี้ได้อย่างไร บทสรุปประการแรกคือ เราได้เห็นแล้วว่า เจตนาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังพระสูตรทุกบท ไม่ว่าจะมาจากคลังใดก็ตาม ล้วนมีเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือการนำพาสรรพสัตว์ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ มหาสติปัฏฐานสูตร ชี้ทางให้เราดับทุกข์ด้วยการรื้อถอนความยึดมั่นในตัวตน วัชรสูตร ชี้ทางให้เราดับทุกข์ด้วยการตัดทำลายความยึดมั่นในทุกสรรพสิ่ง สัทธรรมปุณฑรีกสูตร ชี้ทางให้เราดับทุกข์ด้วยการมอบความหวังว่าเราทุกคนสามารถไปถึงจุดหมายสูงสุดได้ และวิมลเกียรตินิเทศสูตร ก็ชี้ทางให้เราดับทุกข์แม้ในขณะที่ยังใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางกองกิเลส ทุกพระสูตรล้วนแต่เป็นยาที่ถูกปรุงขึ้นเพื่อรักษาโรคคือความทุกข์ อันเกิดจากเชื้อโรคคืออวิชชาและตัณหาด้วยกันทั้งสิ้น บทสรุปประการที่สองคือ เราได้เห็นว่าความแตกต่างในลีลาและเนื้อหาของพระสูตรทั้งสองกลุ่มนั้น สามารถอธิบายได้ด้วยหลักอุบายโกศล องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปรียบประดุจมหาสมุทร ส่วนพระธรรมคำสอน เปรียบประดุจภาชนะที่ใช้ตักน้ำจากมหาสมุทร สำหรับผู้ฟังที่มีภาชนะเล็ก คืออินทรีย์ยังอ่อน พระองค์ก็จะทรงตักน้ำให้ในปริมาณที่พอเหมาะ คือคำสอนในระดับอาคมนิกาย ที่เน้นหนทางปฏิบัติที่ชัดเจน และมีเป้าหมายคือการดับทุกข์ส่วนตน แต่สำหรับผู้ฟังที่มีภาชนะใหญ่ คือพระโพธิสัตว์ผู้มีปัญญาสูงส่ง พระองค์ก็จะทรงตักน้ำให้ในปริมาณที่มหาศาล คือคำสอนในระดับมหาไวยปุลยสูตร ที่เปิดเผยถึงสัจธรรมอันกว้างใหญ่ไพศาล และชี้แนะหนทางอันยาวไกลแห่งโพธิสัตวญาณ เสียงที่ตรัสออกมาจึงเป็นเสียงเดียวกัน แต่ก้องกังวานออกไปในสองระดับ เพื่อให้เหมาะสมกับผู้ฟังที่แตกต่างกัน การเดินทางแห่งพระสูตรปริทรรศน์ของเราก็ได้มาถึงบทอวสานแล้ว เราได้ย้อนกลับไปสู่ราก และได้เห็นแล้วว่า แม้กิ่งก้านจะดูแตกต่างกันเพียงใด แต่ก็ล้วนดูดซับน้ำหล่อเลี้ยงมาจากรากแก้วอันเดียวกัน คือมหากรุณาและมหาปัญญาขององค์พระบรมศาสดา บัดนี้เมื่อเราได้เข้าใจจุดเริ่มต้นอย่างถ่องแท้แล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะออกเดินทางเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อมุ่งหน้าไปสู่จุดหมายปลายทาง คือการทำความเข้าใจในพุทธภาวะ อันเป็นเป้าหมายสูงสุดที่ทุกนิกายล้วนปรารถนาจะไปให้ถึง ซึ่งอาตมาภาพจะขอนำมาสาธยายในลำดับถัดไป อันเป็นมหาคัมภีร์ชุดสุดท้ายแห่งมหาธรรมยาตราของเรา ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร